แล้วพอเราตั้งใจว่าเราจะเลิก อย่างแน่นอนถาวรตลอดชีวิตเนี่ย เราเริ่มต้นยังไง
ผมไม่กินผมก็เลิกมาเลย
อืม
ไม่ได้สาบานอะไรเลย
ไม่ได้สาบานอะไรกับใคร สวัสดีคะ
ครับสวัสดีค่รับครับ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งท่านนะคะ ที่เป็นสมาชิกชมรมคนหัวใจเพชรชุมชนคนสู้เหล้านะคะ บ้านโนนสำราญตำบลโคกเพชรอำเภอขวัญจังหวัดศรีสะเกษนะคะ วันนี้เราพามาพบกับคุณพ่อบัวเลียนจันทกรนะคะ
ครับ บัวเรียน
เป็นอสมตำบลโคกเพชรของเราด้วย แล้วก็เป็นคนที่ตัดสินใจเข้าร่วมโครงการใกล้บ้านสมานใจตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วก็สามารถ เลิกเหล้าได้อย่างยาวนานมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ เราจะถามกันก่อนว่าช่วงแรกๆที่เราดื่มเราดื่มตอนไหนคะ
ดื่มมันเดินแต่ตอนเป็นหนุ่มเลย
เป็นหนุ่มเลย
ครับ
อายุประมาณเท่าไหร่ตอนนั้น
ประมาณ สิบเก้ายี่สิบนี่แหละ
อ๋อดื่มตอนสิบเก้า ยี่สิบ ตอนนั้นทำไมถึงได้ดื่มทำไมตัดสินใจดื่ม
ตอนนั้น เพื่อนมันเยอะตอนนั้นเนาะ
อืม
<laughs> ไปกับเพื่อนนะเขาว่าเกี่ยวข้าวเกี่ยวอะไรเขามีลงแขกเกี่ยวข้าวก็ต้องไปก็ต้องกินไปเรื่อยๆกับเขา
อืมสนุกเลย
สนุกไปกับเขาเรื่อยๆ
เออกินนานไหมกินยาวนานไหม
<laughs> กินมาเรื่อยๆก็จะจะห้าสิบกว่าปีถึงได้เลิก
โอ้กินมาอย่างยาวนานเลยจนห้าสิบกว่าปีแสดงว่าช่วงที่เราเป็นอสมอยู่เราก็ยังไม่ได้เลิกเนาะ
กิน ยาวๆเลย ยังไม่ได้เลิกตอนนั้น
ยังกินกันมาเรื่อยๆ
กินมาเรื่อยอยู่
ใช่ไหมตอนแล้วแล้วเอ่อพฤติกรรมตอนที่เรากินเหล้าเราเป็นไงบ้าง
กินกินแบบไม่กินข้าวเลย <laughs> แต่กินเหล้ากินแต่เหล้าเลยข้าวไม่
อืม อืม
ข้าวไม่กินเลย <laughs> ประหยัด
ถ้าไม่กินเลยประหยัดเลย
ประหยัดข้าวที่กินเหล้าหรอก
เออแล้วแล้วมีปัญหาทะเลาะกับคุณยายอะไรบ้างไหมช่วงกินเหล้า
คุณยายเขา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 ก็ไม่ทะเลาะแต่เขาก็บอกเนาะ
อืมแล้วพอเราตั้งใจว่าเราจะเลิก อย่างแน่นอนถาวรตลอดชีวิตเนี่ย เราเริ่มต้นยังไง
ผมไม่กินผมก็เลิกมาเลย
อืม
ไม่ได้สาบานอะไรเลยครับ
เข้าร่วมโครงการปุ๊บบอกว่าเลิก
ครับ
ตัดสินใจเลย
ครับ
เลิกทันที แล้วเพื่อนๆที่เขาเคยดื่มด้วยกันแล้วเขามาชวนอะไรเงี้ย
ชวนก็บอกว่าเลิกแล้ว
อืม
บอกเขาบอกว่าเลิกแล้ว
แต่ถ้าบอกได้จะเชื่อหรือไม่เชื่อเป็นอีกเรื่องนึงถ้าบอกได้เราจะบอกเขาว่ายังไง
ครับ ครับเออเออ เออแล้วก็จะบอกเขาบอกว่าการกินเหล้าแล้วมันไม่ดี
อืม
ทำให้เสียเวลาติดกับลูกกับเมียทีนะ
ถ้าเราเลิกได้
เออเราก็จะดีใจครอบครัวเราก็จะอบอุ่นมีความสุขขึ้น
อืม มีความสุขขึ้น ได้รับความรัก
ครับ
จากคนในครอบครัว
ในครอบครัวและคนรอบข้างเลย
และคนรอบข้างด้วยแล้วกับการเป็นสมาชิกชมรมคนหัวใจเพชรที่เป็นมาหลายปีอ่ะคุณตารู้สึกยังไงเวลาที่เราไปชักชวนคนอื่นให้เขาเลิกด้วยกับเราเวลาเราไปทำงานเป็นทีมวิทยากรเวลาที่เราเดินทางไปหาพื้นที่อื่นแล้วไปชวนเขาเลิกเรารู้สึกยังไง
ก็ รู้สึกแล้วก็ภูมิใจที่เขาไปบอกเขาได้นะ ไปพูดให้เขาฟัง
อืม อืม
เราได้ไปพูดให้เขาฟังแล้วให้เขาเข้าใจนะ
อืมแล้วพอเขาเลิกได้กับเราล่ะ
ก็ดีใจกับเขาครับถ้าเขาเลิกได้นะ
อย่างกรณีเคสของคุณพ่อบเรียนเนี่ยคืออยากให้เป็นกรณีหนึ่งของการสร้างสร้างแรงบันดาลใจให้คนที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาเป็นเวลานานว่า ถ้าท่านตัดสินใจเลิกได้ไว โอกาสที่ท่านจะเป็นผู้สูงอายุที่สุขภาพแข็งแรงมันก็จะมีเพิ่มมากเพิ่มมากขึ้น ในการดูแลสุขภาพเนี่ยเราก็จะใช้ง่ายที่สุดก็คือ สาม อ สอง ส หนึ่ง ฟ นั่นแหละที่เรามาใช้การออกกำลังกายให้เหมาะสมตามช่วงวัยนะคะ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายตามตามช่วงวัยให้เหมาะสม แล้วก็ต้องเป็นคนอารมณ์ดี ดูแลสุขภาพจิตของตัวเองให้ดี เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยาเสพติดที่เป็นแอลกอฮอล์นี่คือลดไปเลย แล้วก็หนึ่งฟอที่เราพูดถึงก็คือการดูแลสุขภาพช่องปากให้สมบูรณ์แข็งแรง หลักการนี้เราสามารถที่จะนำไปใช้ได้ตลอดกับกับทุกๆคนทุกกลุ่มวัยสามารถที่จะเอาไปเอาไปใช้ได้ ไม่ว่าจะเป็นนักดื่มหรือไม่ดื่มก็ตาม กิจกรรมนี้ถ้าเราไม่ใช่คนดื่มมันก็จะเป็นการส่งเสริมสุขภาพให้แข็งแรง แต่ถ้าเราเป็นคนดื่มแล้วอยู่ในระหว่างการเลิกดื่ม การใช้หลักการนี้นำมาใช้ มันก็จะทำให้เราฟื้นฟูสุขภาพร่างกายของเราให้แข็งแรง แล้วก็อายุยืนยาวมากยิ่งขึ้น